แบบฝึกหัด แปดจุดสอง นะคะ ข้อที่หนึ่ง เขียนรูปตามข้อกำหนดนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ เส้นตรง เอ เค เค พี และ เอ พี นะคะ เราก็จะเริ่มกันที่เส้นตรง เอ เค นะคะ เส้นตรง เค พี นะคะ ต่อไปเส้นตรง เอ พี นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ จุด O จุด S และจุด N อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะคะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ เราก็สร้างเส้นตรงก่อนนะคะ แล้วก็จะมีจุด O จุด S แล้วก็จุด N อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ จุด K อยู่บนเส้นตรง ซี เอ็กซ์ แต่จุด S ไม่อยู่บนเส้นตรง ซี เอ็กซ์ นะคะ เพราะนั้นเราก็สร้างเส้นตรง ซี เอ็กซ์ ก่อนนะคะ C X จุด K นะคะ อยู่บนเส้นตรง ซี เอ็กซ์ แต่จุด S ไม่อยู่นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ จุด F ไม่อยู่บนเส้นตรง ดี วี และเส้นตรง เอฟ จี ตัดกับเส้นตรง ดี วี ที่จุด T นะคะ เรามาสร้างเส้นตรง เอฟ จี กันนะคะ F G ต่อไปเส้นตรง ดี วี นะคะ ตัดกันนะคะ ที่จุด T นะคะ และจุด F ไม่อยู่บนเส้นตรง ดี วี นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ จุด M เป็นจุดตัดของเส้นตรง บี เอฟ และเส้นตรง อาร์ ดับเบิลยู นะคะ เราก็จะได้เส้นตรง บี เอฟ ตัดกับเส้นตรง อาร์ ดับเบิลยู นะคะ ตัดกันที่จุด M นะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ เส้นตรง เอ บี และเส้นตรง พี แอล ตัดกันที่จุด E นะคะ เส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง พี แอล ที่จุด E นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ เส้นตรง วาย ดับเบิลยู เส้นตรง เอ็น แอล และเส้นตรง ซี ยู ตัดกันที่จุดเดียวกันนะคะ เราก็จะได้เส้นตรง วาย ดับเบิลยู วาย ดับเบิลยู แล้วก็เส้นตรง เอ็น แอล นะคะ แล้วก็เส้นตรง ซี ยู นะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ เส้นตรง เอ็ม บี ตัดกับเส้นตรง เค ยู ที่จุด Y และตัด เอช อาร์ ที่จุด B นะคะ แล้วก็สร้างเส้นตรง เค ยู และเส้นตรง เอช อาร์ ต่อไปก็เส้นตรง เอ็ม บี นะคะ เส้นตรง เอ็ม บี นะคะ ตัดเส้นตรง เค ยู ที่จุด Y และตัดเส้นตรง เอช อาร์ ที่จุด B นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เขียนข้อกำหนดที่ทำให้ได้รูปต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ เราก็จะได้เส้นตรง เอ็ม เอ็น และเส้นตรง เอ็กซ์ เค นะคะ ตัดกันที่จุด T นะคะ ต่อไปข้อที่สอง จุด A อยู่บนเส้นตรง ซี ดี นะคะ แต่จุด B ไม่อยู่บนเส้นตรง ซี ดี นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เส้นตรง อี พี ตัดเส้นตรง ดับเบิลยู วาย นี่นะคะ ที่จุด R และตัดเส้นตรง แอล เอ็ม ที่จุด O นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เส้นตรง เอ็กซ์ คิว เส้นนี้นะคะ แล้วก็เส้นตรง คิว บี และเส้นตรง เอ็กซ์ บี นะคะ